อยากรวยทำไมต้อง REFLECT ตัวเอง REFLECT หรือการเข้ามาทบทวนตัวเองทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะว่าเวลาที่เราจะไปสู่ข้างหน้า เรากำลังจะขยายตัวเราทั้งในมุมของความคิด ในมุมของจิตใจของเรา ในมุมของอารมณ์ของเรานะครับ ใครที่อยากจะเติบโตอยากรวยเนี่ยคุณมีเป้าหมายที่จะไปสู่ในสิ่งที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นที่คุณยังไม่รวยเพราะว่าความคิดความรู้สึกของคุณมันยังอยู่ในที่เดิม แล้วเวลาที่คุณจะโตขึ้น มีสิ่งรอบข้างมากระทบคุณ มีลูกค้ามามากขึ้นเท่าตัว มีลูกค้ามามากขึ้น 10 เท่าตัว คุณเองก็ต้องรู้ว่าอะไรที่มัน work กับคุณ อะไรที่มันยังไม่ work จะได้พัฒนาต่อได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้อะไรดีมากก็ปรบมือกับตัวเองปลบไหล่ตัวเองซะว่าฉันทำได้ดีแล้ว และอะไรที่มันรู้สึกว่าคุณควรจะปรับปรุง คุณจะได้มาทบทวนว่าวันนี้จากที่เกิดขึ้น ฉันควรจะเรียนรู้ว่าฉันต้องสื่อสารให้คมขึ้น ฉันจะต้องมี energy ที่สูงขึ้น ฉันจะต้องไม่ต่อว่าลูกน้อง ฉันจะต้องนู่นนี่นู่นนี่ เพื่อให้คุณนั้นสามารถขยายตัวเองได้ ในวันรุ่งขึ้นคุณจะได้ไม่ทำผิดซ้ำๆและจะได้ขยายตัวเองขึ้นทั้งทางความคิดอารมณ์และจิตใจของคุณ ใครฟังคลิปนี้แล้วขอให้คุณประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยร่ำรวย